สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกคนมาบุกที่ Pop Up Prada Shine นะคะ เป็นคอลเลกชันสีทอง เพิ่งเปิดตัวสดๆ ร้อนๆ วันนี้ และที่ไทยเป็นที่แรกในโลกเลยค่ะ เข้ามาแล้วเห็นแต่สีทองสว่างวาบเจิดจ้า สาดเข้าตามาจากทุกมุมเลยค่ะ และความปังของคอลเลกชันนี้นะคะ คือนางมาทุกไอเทมเลยจ้า หัวจรดเท้าคือมีหมด ใบที่กำลังสะพายอยู่นี่คือรุ่น Clio นะคะสำหรับกระเป๋านี่บอกเลยว่ามาแทบทุกรุ่นค่ะ ใครที่รู้ตัวว่าแพ้ความ shine bright แพ้แสงวิบวิบวับวับอย่างดิฉันนะคะ บอกเลยว่าเข้ามาแล้วคือจะโดนดูดขั้นสุดทุกคนหาทางออกไม่ได้เลย และในส่วนของรองเท้าก็คือสวยเป็นลมไปเลยค่ะทุกคน เนี่ยสีทองขัดเงาคู่นี้ก็คือปังมาก และเป็น sling bag นะคะ โอ้โห มาเจอคริสตัลคือจิตหลุดไปเลยจ้า ปากสั่นแล้วหนึ่ง และฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นกระเป๋าหนัง Saffiano ในตำนานของ Prada เลย เป็นหนัง grain กรุบๆ โอ้ยทุกคนหมวกสวยมาก ดิฉันเห็นหมวกแล้วก็วอลแวร์ไม่ไหว ใดๆก็คือจะไม่ขอทนค่ะ ว่าแล้วก็ต้องให้มงลงหัวมาเลยสิคะ ทุกคนสวยมาก คือนอกจากน้องจะเล่นแสงแล้วน้องยังเล่นกับความรู้สึกของดิฉันอย่างสุดๆ และไฮไลท์ของเรื่องนี้ก็อยู่ที่แก๊งคริสตัลแก๊งนี้เนี่ยแหละค่ะ คือศูนย์รวมตัวแม่ที่แท้ true มาก ๆ ทุกคน แซบสุดพลังปังทุกใบ อย่างน้อง drawstring ใบนี้ดิฉันก็ทนเสียงเรียกของนางไม่ไหว เลยต้องขอหยิบขึ้นมาลอง โอ้โห สวยปังวิบวับแบบไม่ต้องพึ่งแอปคิระคิระเลยค่ะทุกคน สวยมาก คะแนนเล่นแสงเล่นไฟนี่ให้เต็ม 10 10 10 ไปเลยจ้า ว่าแล้วก็มาดูอีกรุ่นที่สาวๆ กรี๊ดกันแบบสุดๆ ก็คือ Re-edition นะคะทุกคน อันนี้ก็แซบเลอค่าอีกแล้ว เห็นไหมบอกแล้วว่าแก๊งนี้ไม่มีใครยอมใคร สวยเด่นเห็นไหมแต่ไกลขนาดนี้ถือไปไหนก็ชนะค่ะ และนอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมี accessories มีกระเป๋าสตางค์เครื่องประดับ เครื่องประดับผมต่างๆ อย่างเช่น hair clips hair pin แบบเนี้ยทุกคน ตอนที่ออกมาก่อนหน้านี้เห็นแล้วยังแค่แบบกระตุกกระตุก แต่พอเห็นสีทองแล้วปุ๊บ โอ้โห โดนตกอีกแล้วจ้าสำหรับใครที่สนใจอยากจะมาช็อปมากันได้ที่พารากอนชั้น M เลยนะคะ จัดถึงวันที่ 21 สิงหาคมนี้เลยค่ะ